คุณเขียนเลข สาม แบบไหนใน สอง แบบนี้ มันจะสามารถทายนิสัยคุณได้อย่างแม่นยำเลยนะครับ ผมให้เวลาคุณ ห้า วินาทีในการเขียนเลข สาม ในใจ ว่าคุณเขียนแบบไหนระหว่าง หนึ่ง กับ สอง แล้วคุณคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ เริ่มได้ครับ ครบเวลา ห้า วินาทีแล้วคุณเขียนแบบไหน ถ้าคุณยังไม่ได้คอมเมนต์ คอมเมนต์ตอนนี้เลยนะ เราไปฟังเฉลยเลยครับ ถ้าคุณเขียนเลข สาม แบบอันแรก แสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลและมีหลักการ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง ช่างเลือก และคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร คุณเป็นคนที่มีความพิถีพิถันในการตัดสินใจ เรียกว่าเป็นคนที่ละเอียดมากๆนั่นเอง คุณเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองในการกระทำอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม มันจะผ่านกระบวนการคิดของคุณแล้วเสมอ และคุณยังเป็นคนที่ชอบทำตามระเบียบทำตามกฎกติกา และชอบความสมบูรณ์แบบ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่สามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ เพราะคุณเป็นคนที่ใช้เหตุผลนำไม่ใช้อารมณ์นำนั่นเอง และถ้าคุณเขียนแบบตัวที่ สอง แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีพลังงานสูง คุณมีความ active สามารถจัดการสิ่งต่างๆ หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้ คุณชอบคิดอะไรนอกกรอบ และไม่ชอบอยู่ในกรอบที่คนอื่นวางไว้ คุณกล้าคิดกล้าทำหนักแน่นและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน นอกจากนั้นคุณยังเป็นคนที่ใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่น และมักมีมุมมองที่ไม่เหมือนคนอื่น โดดเด่นด้วยความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นคนที่ชอบสร้างสีสันและความสนิทให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยครับ